อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนเราเดินทางกันมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ อีกนิดเดียวก็จะจบแล้วนะคะ คณิตศาสตร์ของเทอมที่หนึ่งนะคะ เรียนอีกนิดเดียวค่ะ เรื่องรองสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ว่าจะสอนไปในคลิปนี้ด้วยกันเลยนะคะ อ่าตอนนี้มาดูนะคะ สิ่งที่จะเรียนในวันนี้นะคะ ห้าจุดหนึ่งสาม ค่ะ จริงๆแล้วคุณครูไม่สอนก็ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ แต่ว่าอยากให้นักเรียนเก่งๆ แล้วก็ แม่นความรู้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องนำเรื่องพวกนี้ไปสานต่อในเทอมสองด้วย แน่นอนกว่าจะเปิดเรียนเทอมสองอาจจะลืม แต่ว่าถ้าเกิดเราได้ฝึกไว้เยอะๆ มันก็จะฟื้นความทรงจำได้ไม่ยากนะคะอ่ะก็เลยจะไม่ปล่อยมันไปนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาการบวก แล้วก็การแก้โจทย์ปัญหาการลบ เลขสามนี่หมายความว่าเราเรียนกันมาสามครั้งแล้วนะคะอ่าเพราะว่าโจทย์ปัญหามันไม่สามารถเรียนวันละเยอะข้อกว่าที่สอนไปได้นะคะ เพราะว่าแค่นั้นก็เยอะแล้วนะคะอ่าแต่ว่าโดยปกติถ้าเราเรียนกันในห้องเรียนที่โรงเรียนก็ให้เท่านี้นะคะ ให้เท่าที่เรียนออนไลน์เนี่ยแหละนะคะ เพียงแต่ว่าคนที่ดูแลในการทำแบบฝึกหัดก็จะเป็นครู แต่ว่าอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นผู้ปกครองดูแลนะคะ เอาล่ะ เพราะว่ามันในสถานการณ์โควิดก็ต้องช่วยกันไปตามสภาพนะคะของปัญหา อามาดูการแก้โจทย์ปัญหาไม่มีอะไรใหม่เพิ่มเติมนะคะ ไม่มีอะไรใหม่เพิ่มเติม เพียงแต่ว่าโจทย์เปลี่ยนไปนะ โจทย์เปลี่ยนไปแค่นั้นเอง แก้วตามีดินสออยู่หกแท่ง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ แก้วตามีดินสอก็ใส่เลขหกไปค่ะ อย่า เอ่อ คุณครูเป็นคนไม่ชอบทำงานหลายรอบนะ รอบเดียวแล้วจบไปเลย แล้วไม่กลับมาทำแล้วนะคะ นะอ่านี่คือเหตุผลที่ครูไม่ตรวจงานทุกวันนะคะ เพราะว่า บางคนยังไม่ได้ส่งแล้วครูต้องย้อนตรวจหลายรอบ ครูตรวจทีเดียวสัปดาห์หนึ่งเลยรู้เลยนะคะ เดี๋ยวบอกเลยนะคะอ่าแต่ถ้าปกติถ้าเราเจอกันในห้องเรียนคุณครูจะตรวจงานทันทีที่เด็กส่งนะคะ แล้วก็จะรู้ผลเลยนะ จะไม่เก็บงานไว้ และถ้าใครเก็บส่งงานครู ครูก็จะเก็บงานไว้อย่างดี ไม่มีข้ออ้างว่างานจะหายนะคะ ทุกครั้งที่ให้ส่งจะให้เด็กเป็นคนเช็คเองด้วยว่าส่งแล้วนะคะอ่ะแก้วตามีดินสอหกแท่งก็ใส่ไป หลังจากนั้นนะคะ ต้องใส่เพิ่มอีกกี่แท่งจึงจะครบสิบสอง ข้อนี้โจทย์ก็มาแปลกนะคะ เพราะว่าคำว่ากี่อยู่ตรงนี้ อ่าคราวนี้ทำยังไง ต้องใส่เพิ่มอีกกี่แท่งจึงจะครบ ก็เอาตัวนี้มา สิบสองแท่ง ในเมื่อโจทย์เนี่ยมันตัดตอนไป โจทย์บอกมีมาแค่ท่อนเดียวคือสีแดง แต่ส่วนเนี้ยที่คุณครูขีดด้วยสีเขียวน่ะ กลายมาเป็นโจทย์ถามว่า ถามมาเลยว่าแล้วต้องใส่เพิ่มอีกกี่แท่งอ่ะจึงจะครบสิบสอง คำว่าต้องใส่เพิ่มแปลว่าของเดิมมันยังน้อยอยู่มันยังไม่พอใช่ไหมคะ แล้วจะทำยังไงล่ะเวลาที่เรามาทำประโยคสัญลักษณ์คุณครูก็บอกนักเรียนเสมอมาว่าประโยคสัญลักษณ์นั้นจะต้องนำตัวเลขที่เยอะกว่ามาใส่ก่อนเสมอ มันจะอยู่หน้าอยู่หลังไม่ได้สนใจที่มาในโจทย์แต่เวลาที่มาทำเป็นประโยคสัญลักษณ์จะต้องใส่ตัวเลขที่เยอะกว่าเป็นตัวตั้งก็เอาสิบสองมาก่อน เอาละก็มาดูกันค่ะสิบสองลบด้วยตัวเลขที่น้อยกว่าก็หกได้เท่าไหร่ไม่รู้ใส่สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมไว้ก่อนประโยคสัญลักษณ์นะคะคราวนี้เวลาคิดเบื่อหน่ายสีพวกนี้จังเลยเอาเป็นสีชมพูดีกว่าอ่ะหวานแหววนะสีลุ้งเลยขยันเขียนด้วยเห็นไหมอ่ะสิบสองลบหกเท่ากับสี่เหลี่ยมทำยังไงในการหาคำตอบโอ้พูดทุกครั้งเลยนับต่อจากเลขที่น้อยกว่าไปถึงสิบสองนับกันเลยดีกว่าค่ะหกแล้วเจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนักเรียนได้ผลต่างเท่าไหร่คะอ่ามีเสียงนักเรียนหญิงนักเรียนชายตอบพร้อมกันเลยว่าหกเก่งมากค่ะเพราะฉะนั้นต้องใส่เพิ่มอีกนี่ดูนักเรียนดูตรงนี้ต้องใส่เพิ่มอีกเหมือนเดิมเลยตัดคำว่ากี่ออกไปแล้วเติมด้วยเลขแล้วก็ตามด้วยแท่งจึงจะครบสิบสองแท่งเนี่ยเขาก็ให้มาเหมือนเดิมเลยแค่ตัดคำว่ากี่ออกไปแค่นั้นเองนะคะอ่าเป็นนั้นว่าข้อนี้ก็ผ่านไปด้วยดีเอาไปดูข้อต่อไปอีกสักข้อหนึ่งแล้วกันนะคะพลอยมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นโอ้โหแม่เจ้าโผล่มาก็ถามเลยใช่ไหมคะเนี่ยนักเรียนคุณครูจะบอกว่าโจทย์น่ะมันอยากจะถามตรงไหนก็ให้มันถามไปเถอะนะถ้ามีคำว่ากี่อยู่ตรงไหนเนี่ยแปลว่ามันถามเรามันจะเอามาไว้ข้างหน้าข้างหลังตรงกลางก็ช่างมันเราก็ต้องรู้ทันมันว่าโอ้หลอกฉันไม่ได้หรอกฉันเก่งนะคะพลอยมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นกลายเป็นโจทย์ถามเลยเพราะมีคำว่ากี่อยู่นะคำว่ากี่ในคณิตศาสตร์เนี่ยมีความหมายนะแปลว่าถามอะเมื่อถามก็อ่ะเดี๋ยวจะหาคำตอบให้เสร็จแล้วโจทย์บอกอะไรโจทย์บอกถ้าน้องถ้าแบ่งให้น้องเจ็ดชิ้นเนี่ยโจทย์บอกถ้าแบ่งให้น้องเจ็ดชิ้นเอ้าก็ใช่ก็เอามาใส่ไปแล้วเหลืออยู่สิบเอ็ดชิ้นแล้วเหลืออยู่สิบเอ็ดชิ้นก็ใช่ก็เอามาใส่ไป ประโยคสัญลักษณ์มาอีกแล้ว โอ้ นักเรียนบอกครูครูขาหนูเริ่มจะได้แล้วค่ะ ก็เอา สิบเอ็ด ตั้งค่ะ แล้วลบด้วย เจ็ด ค่ะ เท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะ โอ้ นักเรียนสุดยอดมากเลย ถูกต้อง แล้วเมื่อกี้เราคุยกันว่าอย่างไร เราคุยกันว่าโจทย์ถามว่าทั้งขนมทั้งหมดมีกี่ชิ้นใช่ไหมคะ เราก็เลยจะบอกว่า อ้าว งั้นก็นับค่ะ ตัดคำว่าอะไรออกไป กี่ ตัดแบบนี้ไม่สะใจเลย ตัดอย่างนี้ดีกว่า อ่า ตัดอย่างนี้ก็ยังไม่สะใจ เอาตัดอย่างนี้ดีกว่า อ้าว นับต่อจาก เจ็ด ถึงอะไรคะ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด อ้าว มานับกันดีกว่า เจ็ด แล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้ ต่างกันอยู่เท่าไหร่คะ ต่างกันอยู่ สี่ ชิ้น คุณครูขาแรกคุณครูล่องหนไปแล้วค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ตอบคำถามว่าพลอยมีขนมทั้งหมด ตัดคำว่าอะไรออกไป ตัดคำว่ากี่ออกไป ก็จะเป็นพลอยมีขนมทั้งหมด สี่ ชิ้น เอาเลขสี่มาแทนกี่ค่ะ โอ้ยิ่งสอนยิ่งสนุกนะคะ อ่า ผ่านละค่ะ คราวนี้พิสูจน์รักจากสวรรค์แล้วนะคะ เอาละ คุณครูจะให้นักเรียนทำเอง หนึ่งข้อ สองข้อ คุณครูขา พอแล้วไหมคะ สามข้อ สี่ข้อ ห้าข้อ คุณครูคะ พอได้หรือยัง พวกหนูใจสั่นแล้วนะคะ คุณครู อ่า แค่นี้ค่ะ อ่า เมื่อใจสั่นก็พอนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ ให้นักเรียนได้แสดงฝีไม้ลายมือกัน ห้า ข้อเลยทีเดียวนะคะ อ่า ก็เชื่อว่านักเรียนจะมีความเข้าใจและสามารถทำมาได้ เห็นไหมคะ คุณครูติดดาวไว้ เดี๋ยวเวลาคุณครูตรวจคุณครูก็จะเปิดหน้าที่คุณครูติดดาวไว้ แปลว่านักเรียนทำเองนะคะ หน้าไหนที่ไม่ได้ติดดาว แปลว่าคุณครูทำให้อ่ะ ก็ไม่ตรวจแล้วล่ะ ถ้าใครลอกผิดก็น่าสงสารที่สุดเลยนะคะ อ้าว สำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อ่า สรุปวันนี้เรียนเรื่องอะไรไป อ่า เรื่องนี้นะคะ ห้าจุดหนึ่งสาม แหมขอใช้สีเขียวสีโปรดหน่อย ห้าจุดหนึ่งสาม นะคะ เรื่องอะไรคะ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบก็แล้วแต่ว่าโจทย์มันจะให้มาว่าให้เราบวกหรือละให้เราลบ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันอีกหนึ่งคลิปหน้าเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ สวัสดีค่ะ